สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหัวข้อความรู้ทางด้านการเงินนั่นเองค่ะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องรายจ่าย รายจ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนไม่อยากจะหันไปมองด้วยซ้ำเนาะทุกคนเนี่ยอยากจะดูว่ารายรับเรามีเท่าไหร่จากไหนบ้าง แต่รายจ่ายแทบไม่อยากจะดูมันเลยแบบเอ้ยฉันไม่อยากดูแพรก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่เป็นแบบนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องบริหารจัดการมันยังไง อะไรควรลดลงอะไรควรเพิ่มขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงรายจ่าย 4 ประเภทว่าเราควรจะจัดสรรอะไรยังไงบ้าง ไปกันเลย โอเคค่ะ การแยก expense ของแพลเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นๆนะคะ เพราะแพลจะแยกเป็น 4 ประเภทค่ะ ประเภทแรกเนาะก็คือ saving ประเภทที่ 2 คือ investment ประเภทที่ 3 คือ fixed monthly expense ค่ะ และสุดท้ายค่ะคือ variable monthly expense ค่ะทำไมแพลถึงแยกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า 2 อันแรกเนี่ย saving กับ investment เนี่ย อันเนี้ยมันเปรียบเสมือนเงินที่จ่ายออกไป แต่มันยังอยู่ในของเราอยู่ เรายังเก็บมันอยู่เนาะ แบบที่ 2 ก็คือ fixed monthly expense แล้วก็ variable monthly expense เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเป็นเงินที่เราจ่ายแล้วแล้วก็หมดไป เดี๋ยวเราจะไปที่อันแรกเลยค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะก็คือ saving ค่ะ saving เนี่ยแพลแยกออกจาก investment เนาะ เพราะว่ามันคนละจุดประสงค์กัน saving ของแพลเนี่ยคือการ pay yourself first ค่ะ การที่เราได้เงินมาแล้วเราเอาเงินก้อนนี้จ่ายไว้สำหรับการออมเลย การออมควรจะเป็นจุดประสงค์เพื่อความมั่นคงและปลอดภัยของชีวิตนะคะ มันควรจะมีสภาพคล่องที่ดี แล้วก็สามารถหยิบใช้ได้เวลาเกิดกรณีฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ซึ่งการเก็บเงินแบบ saving ก็ควรจะเป็นการเก็บที่ความเสี่ยงต่ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเป็นเงินสดหรือเก็บเป็นการออมในบัญชี ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะถูกเงินเฟ้อกัดกิน เราอาจจะลองดูวิธีการหรือการเก็บเงินแบบไหนที่สภาพคล่องยังดีอยู่ และเงินเฟ้อกัดกินได้น้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่ง saving แรกที่เราควรจะมีก็คือเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ จะเป็น 6 เดือนหรือ 12 เดือนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาชีพที่คุณทำนะคะ 6 เดือนเนี่ยก็เป็นอาชีพพนักงานประจำทั่วไปค่ะ 12 เดือนเนี่ยก็สำหรับนักธุรกิจหรือคนที่ทำฟรีแลนซ์นั่นเองค่ะ เพิ่มเติมนะคะ saving อ่ะก็ยังทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการที่เป็นความปลอดภัยของเราในระยะยาวด้วยค่ะ อย่างเช่น การวางแผนการเกษียณ การเกษียณเนี่ยเป็นเงินที่เรายังไงก็ต้องใช้ตอนแก่ในตอนที่เราเนี่ยไม่สามารถหารายได้ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นการออมเงินเพื่อการเกษียณควรจะเป็นอะไรที่ปลอดภัย เป็นการออมที่อาจจะไม่ต้องมีสภาพคล่องสูงมากเนาะ แต่ว่าควรจะมีความเสี่ยงที่ต่ำมากๆนั่นเองค่ะ อันนี้ก็รวมไว้ใน saving เนาะ แล้วก็หมวดหมู่รายจ่ายที่ 2 นะคะ ก็คือ investment ค่ะ รายจ่ายรายนี้หลายๆคนชอบพูดถึงว่า
มีรายได้แล้วเราจะลงทุนยังไงดีเฮ้ยฉันมีตังค์อยู่ประมาณเท่านี้แล้วฉันจะลงทุนยังไงดี
บางทีเนี่ยหลายๆคนลืมคิดค่ะว่าความมั่นคงของเรายังไม่มีเลยเงินทุนสำรองฉุกเฉินยังไม่มีเลย แต่เราจะกระโดดไปลงทุนแล้ว แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับการลงทุนเนี่ยเท่ากับว่าเราก็ไม่มีอะไรเบาะรองนั่งหรือ airbag ให้เราเลยเนาะเพราะฉะนั้นไปมี saving ก่อนไปมีเงินสำรองฉุกเฉินก่อน แล้วถัดมาถึงจะมาลงทุนค่ะ จุดประสงค์ในการลงทุนเนาะก็แน่นอนก็คือเราต้องการผลตอบแทนกลับมานั่นเองเนาะซึ่งผลตอบแทนกลับมาเนี่ยเราก็สามารถ diversify หรือลองวางแผนดูนะคะว่าการลงทุนชนิดนี้ เราทำไปเพื่ออะไร เมื่อกี้แพรบอกว่ามันมีการออมเพื่อการเกษียณนะคะ มันก็มีการลงทุนเพื่อการเกษียณเหมือนกัน ลองดูว่าการลงทุนเพื่อการเกษียณอาจจะเป็นผลตอบแทนที่ต่ำ แต่ว่าความเสี่ยงก็ต่ำไปด้วยนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการลงทุนอย่างอื่น ที่เราอยากจะทดลองดูตลาด อันนั้นเราก็ต้องดูว่าเราแบกรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน เรามีเงินเก็บมากขนาดไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้แพรอยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองมองการวางแผนการลงทุนอะไร ที่มันทำให้เราเนี่ยได้เงินมาเป็น passive ระยะยาวเนาะ ส่วนตัวแพรเองเนี่ยแพรก็จะลงทุนในทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์เนาะ ซึ่งการลงทุนในสิ่งนี้ก็สามารถสร้าง passive ได้ในระยะยาว อาจจะเยอะอาจจะมากอาจจะน้อยขึ้นอยู่กับกาลเวลาในการสะสมทรัพย์สินของเรานั่นเองค่ะ แต่อันนี้นะคะขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าอยากให้ทุกคนลงทุนในสิ่งที่ตัวเองถนัดก่อนนะคะ ห้ามลงทุนในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี แล้วกระโดดเข้าลงไปเลย เพราะนั่นคือหายนะแน่นอนค่ะ ค่อยๆทดลองเนาะเก็บเล็กผสมน้อยแล้วค่อยไปลงทุนใหญ่ๆ แต่ให้รู้ว่าความรู้สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าเงินจะไหลเข้าหาคนที่มีความรู้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาในอีกหมวดหมู่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นรายจ่ายที่ใช้แล้วหมดไปนั่นเองค่ะ รายจ่ายที่ 3 นะคะ ก็คือ Fixed Monthly Expense นะคะ Fixed Monthly Expense เนี่ยเป็นรายจ่ายคงที่ค่ะ เป็นรายจ่ายที่เราไม่สามารถลดมันได้แล้วค่ะทำยังไงก็ลดยากค่ะ ถ้าลดเนี่ยก็เดือดร้อนถึงการเป็นอยู่ของเราเนาะอย่างเช่นนะคะ การชำระหนี้เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้ระยะสั้น
พวกนี้ถือว่าเป็น Fixed Monthly Expense ค่ะ 2 คือค่าเช่าค่ะ ค่าเช่าเราไม่สามารถลดได้เนาะ ก็คือจ่ายตามที่เราเซ็นสัญญากับเขามา สุดท้ายค่ะ ก็อาจจะเป็นค่าพวกค่าเบี้ยประกันเนาะที่เราอาจจะต้องจ่ายทุกๆปีหรือทุกๆเดือนนั่นเองค่ะ แล้วก็รายจ่ายถัดมานะคะ ก็คือ variable monthly expense นั่นเองค่ะ เป็นรายจ่ายตามไลฟ์สไตล์ค่ะ อันนี้ขึ้นลงได้ตามการใช้งานของเรา อาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ได้ค่ะถัดมาอะไรที่เป็น variable expense หรือว่ารายจ่ายแปรผันอีกก็อย่างเช่น ค่ากินในห้าง ค่าซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม หรือของกระจุกกระจิกต่างๆ อันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็น variable expense เป็นค่าใช้จ่ายที่เราสามารถลดได้ปรับได้นั่นเองค่ะ ปรับได้แบบง่ายๆเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ คิดไว้เสมอเลยค่ะว่าถ้าเราไม่ฟุ้งเฟ้อมันก็ไม่ขึ้นไปสูงมากค่ะ ของมันต้องมีเนี่ยไม่ต้องไปคิดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ของมันต้องมีเนี่ยมันมีล้นบ้าน แถมมันจะเข้าไปเพิ่มใน Fixed Monthly Expense อีก ก็คือพวกหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้บ้านเนาะและนี่ค่ะก็คือรายจ่าย 4 ประเภทเนาะที่วันนี้แพรเอามาฝากกัน หลังจากนี้เนี่ยแพรก็จะสอนวิธีการวิเคราะห์รายจ่ายทั้ง 4 ประเภทนี้เนาะแบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นะคะแพรจะให้ไปง่ายๆ 3 ข้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเนาะข้อแรกของเราก็คือเหมือนที่หลาย ๆ ครั้งที่แพรพูดบ่อยๆ ก็คือ know yourself ค่ะ เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรามีปัญหาตรงไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือจดรายรับรายจ่ายนั่นเองค่ะ ดูว่ารายจ่ายส่วนใหญ่เราไปอยู่ตรงไหน แล้วเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับรายรับแล้วเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยเรามีเท่าไหร่มีมากพอไหม และกระแสเงินสดที่เรามีเหลือเนี่ยเราไปต่อยอดอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเอาไปเก็บเป็นออมหรือ investment เพิ่มเนาะแต่อันดับแรกคือ know yourself first ค่ะ แล้วก็ดูว่าอะไรที่เราปรับลดได้อีกนะคะ แล้วก็ข้อ 2 ค่ะ จัดการหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงก่อนค่ะแพรอยากให้ทุกคนเนาะเรียงลงมาเลยว่าหนี้บัตรเครดิต ชื่อนี้อัตราดอกเบี้ยเท่านี้ หนี้รถอันนี้อัตราดอกเบี้ยเท่านี้หนี้บ้านอันนี้เท่านี้แล้วก็ลองดูว่าเราอะมีกำลังทรัพย์ที่จะจ่ายไอ้หนี้ก้อนแรกที่อัตราดอกเบี้ยสูงอะได้เท่าไหร่และรีบไปปิดก่อนค่ะเอาเงินไปปิดอันนี้ก่อนที่จะทำอย่างอื่นแล้วก็อย่างหนี้บ้านเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมันยังต่ำอยู่ก็ไม่ต้องไปปิดมันค่ะปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละอย่างสมมติมัน 3% เนาะแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ย3กว่าๆจริงๆแล้วแพลบอกเลยนะอัตราเงินเฟ้อมันมากกว่า3แน่นอนมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีไลฟ์สไตล์ยังไงอย่างอัตราเงินเฟ้อในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ย 10% ไปแล้วค่ะเขาเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อไม่จริงค่ะ <laughs> แต่อยากให้ทุกคนเนาะคอยตรวจสอบหนี้ตลอดเวลาแล้วก็ตรวจสอบเงินที่เราจ่ายตลอดเวลาว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันพุ่งไปสูงเท่าไหร่แล้วถ้าหนี้บ้านเนี่ยมันพุ่งไปสูงถึง6 7อะไรอย่างเงี้ยหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยเราลองไปรีไฟแนนซ์ได้ไหมทำ retention ได้ไหมเนาะลองไปปรึกษาแบงก์ดูว่าทำไงให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำลงได้บ้างค่ะแล้วก็ข้อ3นะคะสำคัญมากๆสำหรับยุคนี้เนาะก็คือการที่เราเนี่ยคิดทบทวนเรื่องความคุ้มค่าในแต่ละอย่างที่เราซื้อไปแน่นอนแพรมั่นใจว่าเรื่อง Fixed Monthly Expense เนี่ยหลายๆคนอาจจะลดยากเนาะแต่ว่า Variable Expense เนี่ยทุกคนลดได้หรือของอะไรต่างๆที่เราอยากได้เนี่ยมันลดได้แน่นอนลองคิดก่อนจะซื้อค่ะว่าสิ่งนี้คุ้มค่าที่จะซื้อณตอนนี้ไหมดูว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าแล้วมันทำรายได้ให้เราหรือเปล่าบางอย่างอาจจะไม่ได้ทำรายได้ให้เราก็ได้ค่ะแต่มันให้ความสุขกับเราเนาะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้การเงินเราณปัจจุบันเนี้ยมันควรที่จะซื้อตอนนี้ไหมแล้วก็สิ่งที่แพรอยากให้ทุกคนเนาะให้ความสำคัญเลยก็คือเรื่องการกินเรื่องสุขภาพอันเนี้ยถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ตอนนี้ราคามันจะไม่สูงตอนปลายค่ะอย่างเรื่องการออกกำลังกายแทนที่เราจะไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสอันนั้นทำให้เรามี Fixed Monthly Expense เพิ่มขึ้นเราก็เปลี่ยนมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะดูเรื่องฝุ่นนิดนึงหรือถ้าฝุ่นมากเนี่ยเราก็มาออกกำลังกายในห้องได้ไหมลองจัดการตามที่เราสามารถ support ได้และดูตามเงินที่เรามีค่ะแต่ถ้าคุณมีเยอะโอเคแพล support ไปฟิตเนสเลยหรือบางคนมีคอนโดเราก็ออกกำลังกายในคอนโดก็ได้อย่างนี้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็คือ3สิ่งง่ายๆเลยซึ่งแพรก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะทำอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะลองเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะมันอาจจะทำให้รายจ่ายเราเนี่ยน้อยลงแล้วก็มีเงินมากขึ้นเพื่อไปลงทุนหรือเพื่อไปออมหรือแม้กระทั่งเพื่อไปปลดหนี้นั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ฝากเรื่องรายจ่ายแล้วก็เรื่องการวิเคราะห์รายจ่ายแล้วก็การจัดการกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นประมาณเท่านี้ค่ะถ้าใครอยากจะให้แพรช่วยเพิ่มเติมในการวิเคราะห์งบการเงินส่วนบุคคลแบบเต็มประสิทธิภาพก็สามารถทักมาที่ LINE นี้ได้เลยค่ะแพรจะมีแดชบอร์ดให้แบบนี้ค่ะแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นว่าสุขภาพการเงินของตัวเองเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าการเงินในยุคนี้สำคัญที่สุดแล้วค่ะไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนรัดเข็มขัดไว้นะคะกำลังจะจริงๆมันไม่ใช่กำลังหรอกค่ะมันอยู่ในช่วง recession แล้วเนาะจริงๆแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้สึกกันอยู่แล้วนะคะเป็นกำลังใจแล้วเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันค่ะบ๊ายบายอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะคะเราเก่งด้านไหนมาดีอยู่แล้วค่ะแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มความรู้ทางด้านการเงินเข้าไปด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่รอดในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะบ๊ายบาย